ดอยการเด่นสง่า ภูมิปัญญาเลิศล้ำ กระเทียมหอมแดง แหล่งเกษตรกรรม น้อมนำวิถีพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข ชุมชนมีสุขด้วยสามัคคีธรรม บ้านป่าดำ ได้นำหลักเบญจศีลเบญจธรรมมาใช้ในการครองตน ครองคน ครองงาน และพัฒนาหมู่บ้านให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ด้วยความปรองดองสมานฉันท์บนฐานของความเป็นจิตอาสา โดยมีพระครูวินัยทรชินกร สุทธสีโล เจ้าอาวาสวัดป่าดำ เป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธา มีสำนักปฏิบัติธรรมสังวราราม เป็นสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่ สิบเอ็ด ของจังหวัดลำพูน ได้จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา โดยการน้อมนำหลักเบญจศีลเบญจธรรม มาปรับใช้ในการดำรงชีวิต บนฐานของธรรมนูญชุมชนที่ว่า ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนรักสามัคคี อยู่ดีตามวิถีพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข สุขภาพคนในชุมชนดีเลิศ สืบสานภูมิปัญญา การศึกษาดี มีคุณธรรม น้อมใจจิตอาสา รักษาสิ่งแวดล้อม จนนำไปสู่รางวัล ชุมชนจิตอาสาดีเด่นระดับประเทศ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานกศน.กิจกรรมการบูรณาการศีล สมาธิ ปัญญา สู่กิจกรรมสร้างหลักประกันชีวิตและสังคม ข้อมูลกิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่หนึ่ง ข้อมูลคดีอาชญากรรมของหมู่บ้านในรอบสามปี ไม่มีรายการคดีอาชญากรรม มีกิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหาอาชญากรรมในชุมชน ให้ความรู้ในด้านจิตอาสาพัฒนาชุมชน เพื่อสร้างคนให้มีจิตสาธารณะ มีกิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยในชุมชน โดยการสร้างศูนย์สามวัย บนพื้นที่ว่างสร้างครัวชุมชน อนุรักษ์พันธุกรรมพืชพื้นบ้าน ให้เป็นพืชผักปลอดสารอาหารปลอดภัย จนนำไปสู่ตลาดนัดสีเขียว ตลาดทางเลือกของคนรักสุขภาพในระดับตำบล ภายใต้ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ วิถีคนเวียงการ มีกิจกรรมส่งเสริมการลดการละเมิดสิทธิของเด็กและสตรี โดยการจัดอบรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหา ที่มุ่งเน้นการยุติความรุนแรง เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนไทย กิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่สอง ข้อมูลคดีการลักทรัพย์หรือการประทุษร้ายต่อทรัพย์สินของหมู่บ้านในรอบสามปี ไม่มีคดีลักทรัพย์ หรือประทุษร้ายต่อทรัพย์สิน จัดกิจกรรมอบรมตามโครงการส่งเสริมการพัฒนาชุมชนตามหลักธรรมาภิบาล ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้แทนประชาชน ในการต่อต้านการทุจริตและการประพฤติมิชอบ มีการอบรมส่งเสริมสัมมาชีพในกลุ่มคนหัวใจเพชรเลิกเหล้าตลอดชีวิต และสร้างโอกาสใหม่ในการพัฒนาตนเอง และชุมชนให้ก้าวสู่สังคมสวัสดิการ รวมกลุ่มสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อเป็นของที่ระลึกในโอกาสต่างๆของชุมชน กิจกรรมรวมกลุ่มการทำปุ๋ยหมักชีวภาพส่งเสริมสัมมาชีพในชุมชน เป็นการลดต้นทุนและลดการใช้สารเคมีในภาคของการเกษตร กิจกรรมเสวียนรักโลก เป็นการลดขยะ ลดการเผา ลดภาวะโลกร้อน ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ข้อมูลกิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่สาม ข้อมูลคดีความรุนแรงในครอบครัว และข้อมูลสาธารณสุขของหมู่บ้านในรอบสามปี ไม่มีรายการคดีความรุนแรงในครอบครัว กิจกรรมการสร้างความเข้าใจต่อคุณค่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน ร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ได้ผลอย่างยั่งยืน ด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการส่งเสริมศีลธรรม ลูกชวนพ่อแม่เข้าวัดทำบุญ จัดธรรมสัญจรในระหว่างเข้าพรรษา โครงการพระธรรมทูตสัญจร ของหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล กิจกรรมส่งเสริมการสร้างความเข้มแข็งให้ครอบครัว โดยมีเป้าหมายในการสร้างความเข้าใจและความใกล้ชิดระหว่างสมาชิกในครอบครัว โครงการจิตอาสาธนาคารเวลา มีการลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง มีการบันทึกจัดเก็บเวลาแบบจิตอาสาอย่างเป็นระบบ สร้างจิตอาสารุ่นใหม่ มารับช่วงดูแลเมื่อเรามีอายุมากขึ้น จึงเป็นที่มาของชื่อ ธนาคารเวลา ข้อมูลกิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่สี่ ข้อมูลคดีการทะเลาะวิวาทและก่อความไม่สงบสุขในรอบสามปี ไม่มีคดีการทะเลาะวิวาทและก่อความไม่สงบสุขเลย กิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหาความขัดแย้งและการทะเลาะวิวาทในชุมชน ช่วยให้เข้าใจการเกิดความรุนแรงในวัยรุ่น ลดปัญหาฉ้อโกงในชุมชน และเสริมสร้างให้ประชาชนในชุมชน มีจิตสำนึก ค่านิยม เรื่องความซื่อสัตย์สุจริต กิจกรรมส่งเสริมการเพิ่มศักยภาพการรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ โดยใช้สื่ออย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ กิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหาการฉ้อโกงในชุมชน จัดประชุมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้แทนประชาชน ในการต่อต้านการทุจริตและการประพฤติมิชอบ ข้อมูลกิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ห้า ข้อมูลคดีเกี่ยวกับยาเสพติดของหมู่บ้านในรอบสามปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายการคดีเกี่ยวกับยาเสพติดในชุมชน เป็นข้อหาผลิตนำเข้า จำหน่ายครอบครองยาเสพติด หนึ่งคดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อหาคดียาเสพติด สี่ คดี ชุมชนได้ดำเนินการให้เข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟู พร้อมมีการติดตามและรายงานผลอย่างต่อเนื่อง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายการคดีเกี่ยวกับยาเสพติด ข้อหาผลิตนำเข้า จำหน่ายครอบครองยาเสพติด หนึ่งคดี ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลจากระบบครามส์ ให้ข้อมูลโดยสถานีตำรวจภูธรบ้านโฮ่ง กิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหายาเสพติดในชุมชน เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชน โดยผนึกกำลังทุกภาคส่วน มีการส่งเสริมความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ด้วยการรวมกลุ่มของเยาวชนจิตอาสาทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม ได้รับการสานต่อจากปราชญ์ภูมิปัญญาในหมู่บ้าน ให้รักษา สืบสาน ต่อยอด และถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น การถอดองค์ความรู้จากคนต้นแบบเลิกเหล้า คนหัวใจเพชร เพื่อนำไปสอนเด็กเยาวชน ถือเป็นการสกัดนักเสพนักดื่มหน้าใหม่ และสามารถนำองค์ความรู้ไปสานต่อรุ่นน้อง จากรุ่นสู่รุ่น ยกระดับให้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนอื่นต่อไป กิจกรรมการเพิ่มมาตรการป้องกันอบายมุขในชุมชน โดยใช้ปฏิทินชุมชนเป็นเครื่องมือ ผ่านเวทีกิจกรรมอุ้ยสอนหลาน กลุ่มเยาวชนได้สืบค้นประวัติศาสตร์ชุมชน มีการทำปฏิทินอาหารตามฤดูกาล สิบสอง เดือน ซึ่งเป็นเครื่องมือหนึ่งในการฝึกเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้เดินป่าตามปราชญ์เป็นการเตรียมรับการกลับมาของเด็กในอนาคต ให้สามารถอยู่รอดได้ และรักษาวิถีวัฒนธรรมภูมิปัญญานี้ไว้อย่างยั่งยืน โดยบ้านป่าดำ เป็นพื้นที่ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการชุมชนยั่งยืนปลอดยาเสพติด ชุมชนเข้มแข็งเพื่อเอาชนะปัญหายาเสพติด โดยการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการขับเคลื่อนโครงการ โครงการอำเภอบูรณาการลดปัจจัยเสี่ยงด้านแอลกอฮอล์ในชุมชน บ้านป่าดำ เป็นหนึ่งในหกชุมชนต้นแบบที่ขับเคลื่อนโครงการ ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า สสส คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอบ้านโฮ่ง ชุมชนได้ใช้มาตรการ แปด ข้อ ซึ่งอ้างอิงจากพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อำเภอได้มอบป้าย ร้านค้าคุณธรรม ร้านค้าสีขาว เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ ข้อมูลคนต้นแบบ นายศิลศักดิ์วินันท์ ผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าดำ ข้อเด่นที่นำเอาศีลสมาธิปัญญาไปใช้ในชีวิตประจำวัน เกียรติคุณที่ได้รับยกย่อง เป็นบุคคลต้นแบบไม่ยุ่งเกี่ยวกับเหล้าบุหรี่ และอบายมุขทั้งปวง เป็นสุดยอดผู้นำในการขับเคลื่อนงานจิตอาสาภาคประชาชน ผ่านการอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เป็นอสมดีเด่นระดับเขตสุขภาพที่หนึ่ง สาขาการจัดการสุขภาพชุมชนและอนามัยสิ่งแวดล้อม เป็นอาสาสมัครดีเด่นระดับจังหวัดลำพูนและระดับชาติ บุคลากรในชุมชนได้รับยกย่องเป็นคนต้นแบบ คนหัวใจเพชร เลิกเหล้าตลอดชีวิต บุคลากรในชุมชนได้รับยกย่องเป็นแม่ดีเด่น และแม่ตัวอย่างแห่งปี จุดเด่นของการขับเคลื่อน หนึ่ง ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม สอง ลดความขัดแย้งในชุมชน สาม ส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืน สี่ สร้างสังคมที่ปลอดภัย
ผมภูมิใจครับที่ผมได้เกิดมาในชุมชนนี้
ผมชอบไปทำบุญที่วัดครับ
ภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือสังคมครับ
หนูดีใจที่ได้มาช่วยดูแลสังคมค่ะ
เมื่อหนูโตขึ้นหนูจะกลับมาดูแลหมู่บ้านของหนู
การขับเคลื่อนหมู่บ้านรักษาศีลห้าจึงเป็นแนวทางที่มีประสิทธิภาพในการสร้างสังคมที่สงบสุขและเจริญรุ่งเรือง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อทุกคนในชุมชนและสังคมโดยรวม
บ้านป่าดำ หมู่บ้านรักษาศีลห้า